しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来は。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเราไม่ได้จะมาสุ่มกาชาให้ดูกันหรอกนะฮะเพราะว่าไม่เหลือหัวใจให้สุ่มแล้วนะฮะเพราะว่าใช้ไปหมดแล้วตอนสุ่มวันเกิด Maki จังนั่นเองนะฮะ ซึ่งในการสุ่มกาชาวันเกิดของ Maki จังในครั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสังเกตนะฮะตอนที่ผมสุ่มเสร็จเนี่ยมันจะเหลือหัวใจอยู่ทั้งหมด238หัวใจด้วยกันนะฮะแต่ว่าตอนที่ผมพูดปิดคลิปเนี่ยหัวใจมันเหลือแค่4หัวใจเท่านั้นเองนะฮะใครที่สังเกตนะฮะก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหัวใจมันหายไปไหนนะซึ่งคำตอบก็อยู่ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะหัวใจที่หายไปนั้นเนี่ยผมเอาไปสุ่มตู้อื่นเล่นหมดนะฮะก็คือสุ่มต่อจากตู้ Maki นั่นแหละนะแต่ว่าผมไม่ได้ตัดเอาลงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ ซึ่งบรรยากาศในตอนนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะฮะไปเลย
แต่ว่าหัวใจเราเหลือนี่สิเราจะไปทำอะไรดีนะ <laughs> เราเอามาสุ่มตู้อีกตู้หนึ่งดีกว่านะฮะ ของมันเหลือนะฮะเราจะเก็บไว้ทำไมนะฮะสุ่มให้หมดไปเลยนะมาต่อกันอีกสักหน่อยนะฮะอีก238หัวใจด้วยกันนะมา ตู้นี้ก็มีการ์ดทั้งหมด100ใบเหมือนกันนะ
No, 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 no.
แต่ก็ไม่แน่นะ UR อาจจะออกภายใน200หัวใจที่เหลืออยู่นี่ก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะ มันอาจจะไม่เกลือเหมือนอีกตู้หนึ่งก็ได้ <laughs> นะ SR SSR 2ใบมานี่ซ้ำทั้ง2ใบเลยนะฮะ มารอบที่2 UR มาหน่อย นะมานะมานะไม่มาเลยโห รอบนี้นี่การ์ด R รัวๆเลยนะฮะ โอเคฮะเราเหลือ138หัวใจนะฮะเดี๋ยวเราจะ สุ่มอีก2ครั้งก็แล้วกันนะฮะก็คือ100หัวใจนะฮะ2ครั้งนี้เราจะสุ่มโดยการกดสุ่มแล้วก็กดข้ามไปเลยนะฮะไม่ต้องรอลุ้นนะฮะมา เราจะกดข้ามเลยนะฮะไม่ต้องลุ้น ปั๊บ มาไหม มาไหมมาไหมมาไหมไม่มา มันไม่มา รอบสุดท้ายแล้วนะฮะ ขอละนะ ออกมาหน่อยเถอะ กดข้ามไป มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาอีกแล้วอะไรกันเนี่ย เฮ้ยสรุปว่าก็ไม่ออกนะฮะ <laughs> เราจะสุ่มให้หมดเลยไหมเราเหลืออีก38หัวใจนะฮะ มาถึงขนาดนี้ไม่มีอะไรให้เสียแล้วฮะ เทหมดหน้าตักนะมา กดข้ามไป SSR ก็ซ้ำนะฮะ มา เทหมดหน้าตักไปเลยนะ การ์ด R ซ้ำไปนะฮะออกมาทำไม UR ขอ UR นะมาไม่มาอีกแล้วนะฮะเป็นการ์ด R มาฮะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมา ปั๊บการ์ด R อีกแล้ว ต่อเนื่องฮะต่อเนื่อง ปั๊บโอ้โห R อีกแล้วเหรอ R จะออกบ่อยไปแล้วนะ ปั๊บโอ้โห R อีกแล้ว R รัวๆครั้งสุดท้ายฮะมา ปั๊บ SR โอ้โหซ้ำนะฮะ โอเคฮะหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะเหลือ3หัวใจไม่พอแล้วนะฮะก็สรุปว่าเราได้การ์ด UR ของตู้นี้มา1ใบนะฮะนั่นก็คือใบนี้เลยนะที่ถือดอกกุหลาบอยู่นี่นะฮะ เฮ้ย
そうね。
และนั่นแหละฮะก็คือคำตอบที่ว่าทำไมหัวใจถึงหายไปนะฮะสรุปสุดท้ายก็ไม่ได้การ์ด UR ของ Maki จังเพิ่มเลยสักใบนะ โอเคฮะยังไม่หมดแค่นี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งเกมนะฮะนั่นก็คือเกมภาค All Star นั่นเองนะฮะภาคนี้ก็เหมือนกันเลยฮะตอนแรกเนี่ยหลังจากที่ผมสุ่มเสร็จเนี่ยทั้งหมด5 step ใช่ไหมมันเหลือดาวทั้งหมด 1,505 ดาวด้วยกันนะฮะแต่ว่าตอนที่ผมพูดปิดคลิปเนี่ยมันกลับเหลือแค่5ดาวเท่านั้นนะฮะก็เหมือนกันเลยฮะก็คือเอาไปสุ่มตู้อื่นเล่นหมดนะฮะซึ่งตู้ที่เอาไปสุ่มนั่นก็คือตู้ All Star Fest นั่นเองนะฮะซึ่งตอนที่สุ่มเนี่ยก็หวังว่า UR Maki จะออกมาสักใบนะฮะเพราะว่า ในตู้กาชาวันเกิดของนางเนี่ย UR นางไม่ยอมออกมาเลยนะฮะก็เลยคิดว่าถ้าไปสุ่มตู้เฟสเนี่ยอาจจะมีฟลุกได้ UR ของ Maki จังมาสักใบนะฮะสรุปสุดท้ายผลออกมาเป็นยังไงนะฮะเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะฮะไปเลย
โอเคฮะก่อนจะจบกันไปเรามาแถมกันที่ตู้ All Star Fest กันอีกสักรอบดีกว่านะฮะ มา สักหนึ่งรอบนะฮะเผื่อว่า มาสุ่มตู้เฟสแล้ว UR Maki จังจะออกนะ มาไหมมาไหม มาไหมโอ้โหไม่มาแฮะ รุ้งไม่ออกเลยอะ วันเกิดทั้งทีแต่ไม่ยอมออกมาโชว์ตัวกันหน่อยเลย <laughs> โอเคฮะมี SR มา2ใบด้วยกันนะฮะใบแรกแล้วก็ซ้ำไปนะฮะ โอเคฮะผมจะกดข้ามไปเลยกันแล้วกันนะ โอ้โหโอ้โหซ้ำทุกใบนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะเราเทหมดหน้าตักกันเลยดีกว่านะฮะ อีก2รอบด้วยกันนะมา วันเกิดทั้งทีเทหมดหน้าตักเลยนะ มาโอ้โหไม่ออกอีกแล้ว โอ้ย รุ้งไม่ออกอีกแล้วอ่ะ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ ได้ SR มา2ใบนะฮะโอ้โหซ้ำอีกแล้วโอ้โหซ้ำอีกแล้ววะ โอเคฮะกดข้ามไปนะ และรอบนี้ ก็ซ้ำหมดทุกใบอีกเช่นเดิมนะฮะ โอเค ออกมาทำสมาธิหน้าตู้กันดีกว่านะฮะ รอบสุดท้ายแล้วนะ มา ขอปิดคลิปดีๆหน่อยเถอะนะ มา ลุง มันต้องอย่างนี้ปิดคลิปสวยๆไปเลยนะฮะกับการที่รุ้งออกนะฮะมา รุ้งออกมาแล้วแต่ว่า UR ที่ออกมามันจะเป็นใบใหม่หรือไม่นะ และอย่าบอกนะว่าเจ้าของวันเกิดของเราจะมาออกตู้เฟสนะ มา SR 1ใบและ UR 1ใบ SR ใบนี้ก็ซ้ำไปนะฮะ เรามาลุ้นกันที่ UR ใบสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะ UR ใบสุดท้ายจะเป็นใครมาดูกัน
今年も一年頑張ります。
ไม่ใช่ Maki แล้วแหละ <laughs> เสียงแบบนี้ Hanayo จังแล้วก็เป็นใบใหม่ เฮ้ยอย่างน้อยก็เป็นใบใหม่แล้ววะนะ รู้สึกว่า UR ที่ออกนี้จะเป็นใบใหม่ทั้งหมดเลยป่ะนะ ใช่ป่ะวะ ใบใหม่หมดเลยป่ะวะ เหมือนจะเป็นใบใหม่ทั้งหมดเลยนะ UR ที่ได้วันนี้นะ โอเคฮะรอบนี้เราก็ได้ใบใหม่มาทั้งหมด1ใบด้วยกันนะฮะเป็น UR ของ Hanayo จังนะฮะ และถึงแม้ว่าเราจะได้ UR ใบใหม่มาหลายใบก็ตามทีนะฮะแต่ว่าเจ้าของวันเกิดอย่าง Maki จังเนี่ยสิไม่ยอมออกมาฉะนั้นภารกิจในวันนี้ของเราถือว่าเฟลนะฮะเพราะว่าภารกิจของเราก็คือการตามหา UR เจ้าของวันเกิดอย่าง Maki จังนั่นเองนะฮะแต่ว่า UR เจ้าของวันเกิดกลับไม่ยอมออกมานะฮะก็ถือว่าเฟลไปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ
นั่นเลยฮะคุณผู้ชมฮะสรุปสุดท้ายเนี่ยผลลัพธ์ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะฮะแต่ว่าก็ยังดีนะฮะได้ UR ใบใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ โอเคฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับคลิปสุ่มกาชาในคลิปต่อไปนะฮะซึ่งจะมาอีกเมื่อไหร่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง2เกมเนี่ยไม่เหลือเพชรให้ไปสุ่มแล้วนะฮะต้องเริ่มฟาร์มใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะก็คงจะอีกสักพักนะฮะกว่าจะมีคลิปกาชามาให้ดูกันอีกนะฮะแต่ว่าในระหว่างนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีตั๋วฟรีตู้ฟรีมาให้สุ่มกันอีกเนี่ยก็เดี๋ยวจะสุ่มแล้วก็ทำคลิปมาให้ดูกันอีกนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ